โอ้บ่วงเสียพี่น้อง เห็นแต่เสือก เห็นแต่เสือก เห็นแต่เสือกเป็นแมวหรือจังไดน้อไปกินบาดนี่ โอ้บาดนี่งานเข้าแล้ว เห็น โอ้พี่ อยู่พี่ โอ้แต้มแรกมันเลยพี่น้องเลยพี่ โอ้ย ง่ายเลยครับ โอ้ย มันง่ายเลยเข่าหัว โอ้ยมาเด้อมาเด้อหมานแล้วหมานหมานหมานหมูแดงจนก้อย พี่มันใหญ่เลย มาแต้มแรกพี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ปานใด เป็นหนูเอียงหนูตรงขาวบ่นี่ เข้าหัวเข้าหัวอีกโอ้ลูกมัน ตัวพอดีเลย แต้มแรก แต้มสามพี่น้องใส่สามสามหลังอยู่นี่ ได้สามตัวเลยนี่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้แต่ว่าตัวนี้เป็นหนูหน่อย นี่ น่าจะเป็นหนูหนูสิ่ง โอ้ สามหลังสามแต้มเลย ในรอบปี ว่ากลับมันใส่บ่เวิร์ดก็เลยมา ลองมือนี่ว่าซั่น โอ้ยหมานสวยเลย อันนี้ลูกมันบ่โอ้ลูกมัน โอ้แต้มสี่พี่น้อง แต้มที่สี่ เรียบร้อย นี่ละ วนอยู่โดนแล้ว บ่หมานจักเถื่อ แต้มสี่ครับแต้มสี่หมื้อนี้โอ้ยหมานหมาน แต้มที่สี่ เรียบร้อย แต้มสี่แต้มสี่โอ้ยตัวแบบงามๆเลยครับ